มาดูความจริงโลกต้องตะลึงตอนนี้กันดีกว่านะครับผีอาฆาตก็ได้ตื่นขึ้นนะครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะว่าเราดูหนังเรื่องละครมาเรื่องดารายันนะครับ เนื่องจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยรังแกเรานะครับราชินีเอาไมโครชิปมาฝังไว้ที่ผมนะครับ และไม่ยอมหยุดเล่นเครื่องรับไมโครชิปนะครับไม่ว่าตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมโทรไปยังสถานทูตมาเลเซียและไปถึงประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์และโทรไปยังสื่อนะครับ เพื่อให้เปิดเผยข่าวและขออพยพลี้ภัยยกโคตรนะครับและเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ เพื่ออพยพลี้ภัยยกโคตรนะครับ และเมื่อเราดูหนังเรื่องเมื่อผมดูหนังเรื่องดารายัน นะครับ ซึ่งมีผีสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ได้ทำให้ระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับระเบิดนะครับผีสมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็ได้ตื่นขึ้นนะครับ มาฟังรายละเอียดกันดีกว่าครับ ซึ่งมาเลเซียนะครับก็ไม่ยอมเปิดเผยข่าวนะครับทั้งที่เราโทรไปหลายครั้งแล้วนะครับ ผมก็ได้ในวันที่1 เมษายนนะครับผมก็ได้หลับไปนะครับตอนช่วงหนึ่งนะครับผมก็ได้เอาไตเติ้ลละครเรื่องดารายันนะครับไปโพสต์ใน Facebook ของกระเทยโอมใครอยากจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็นนะครับเพราะว่าเห็นว่ากระเทยนะครับเคยเป็นเพื่อนกับพระมโหสถ ซึ่งเสวยชาติก่อนเสวยชาติเป็นพระพุทธเจ้านะครับและเคยช่วยปัญหา แก้ปัญหาให้กับพระมโหสถนะครับก็เลยไปฟ้องกระเทยนะครับที่มีอำนาจมากที่สุดนะครับให้ช่วยนะครับ ว่าเหมือนเรื่องดารายันไหมนะครับและเปิดทิ้งไว้เสียบหูฟังไว้โดยที่ไม่รู้นะครับว่าเปิดหูฟังแล้วมันเคลื่อนไปตามระบบนะครับ ผมก็ได้หลับไปนะครับแล้วก็ฝันนะครับแปลกมากเป็นผีอาฆาตในอดีตเราสะดุ้งสุดตัวตื่นร้องเฮือกนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นนะครับ พอลำโพงละหมาดหันมานะครับเห็นทีจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราฟังอัลกุรอานและศึกษาและพอโพสเราโพสว่าพี่เป็นยาฮุบพระสังฆราชก็ตายพี่เราคงกลับมาล้างแค้นเพราะเอาศพพี่เราเปลี่ยนกับหมานะครับ คือดูสถาบันพระมหากษัตริย์ทำแบบเรานะครับ ผมก็ได้โพสต์ไปนะครับให้ไปดูใน Facebook ผมนะครับในวันที่1 เมษายนนะครับ แต่บางครั้งนะครับก็มีการแฮ็กมาลบทิ้งข้อมูลบางส่วนไปนะครับโดยทหารตำรวจมาแฮ็กมาลบทิ้งนะครับ นี่นะครับผมก็โพสต์ไปนะครับว่ามันเคลื่อนไปตามระบบนะครับรายงานตอนที่17นะครับ นี่นะครับผมก็เอาไตเติ้ลนะครับไปโพสต์ใน Facebook ของกระเทยโอมใครจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากโอม กระเทย โอกระเทยโอมใครอะไรใครจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็นที่เชียงใหม่นะครับ นี่นะครับเราเปิดหน้า Facebook YouTube ทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัวมันเคลื่อนไปตามระบบนะครับขณะที่เราฝันเหลือเชื่อเราเป็นสาเหตุทำให้เกิดหมอกขาวขึ้นที่สิงคโปร์มาเลเซียเหมือนละครเรื่องดารายันเรื่องนี้ตอนที่17นะครับในขณะที่เรากำลังหลับและเปิดทิ้งไว้นะครับ ไปตามเคลื่อนการเคลื่อนของระบบและเป็นสาเหตุการนำทางการหายไปของเครื่องบินมาเลเซียเหมือนตอนนี้นะครับตอนที่17นะครับ ถึงว่านะผมก็โพสต์ไปอีกนะครับวันที่1 เมษายนนะครับ2557นะครับ ถึงว่ามีการละหมาดในระหว่างการโพสต์ความฝันเขาต้องแฮกดูแล้วรู้นะครับเลยละหมาดในขณะที่เรากำลังโพสต์ความฝันพอดีเราเปิดเฟซเสียบหูฟังแล้วไปนอนตื่นขึ้นมาก็โพสต์เขาแฮกดูอยู่ถึงว่ามาละหมาดสายกันแล้วนะครับ เรากำลังโพสต์ความฝันพอดีและเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปิด YouTube ทิ้งไว้นะครับเพราะเปิดหน้าเฟซแล้วเสียบหูฟังไว้นะครับแล้วก็ไปนอนนะครับ และในวันที่1 เมษายนนะครับผมบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากที่สุดนะครับเพราะเราลองดูหนังคนที่ เครื่องบินหาสายการบินมาเลเซีย คงเคยมองเห็นเราถูกฆ่าตายอย่างถูกทรมานตอนที่เราเคยเกิดเป็นพระนางมัสสุรีเหมือนในละครเรื่องดารายันนะครับ เหมือนกับทุกคนต้องประกาศให้รู้ว่าอดีตชาติเหมือนในหนังไม่มีผิดนี่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเราจริงของแท้แน่นอนไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราโดนราชินีในหลวงหมั่งฝังไมโครชิปในสมองปิดข่าวแถมไปโครงการช่างหัวมันนะครับ ของเราโกรธคนที่หายไปสายการบินเราต้องประกาศให้เรารู้และให้รู้ว่าการหายไปของเครื่องบินมาเลเซียเป็นเพราะพลังอำนาจ คำสาปที่เรามีและประกาศให้รู้ว่าคนพวกนั้นดูประหารอย่างทรมานตอนที่เกิดเป็นมัสสุรีเหมือนไม่มีผิดเมื่อเรามาดูหนังเพราะเราดูแต่ทีวี YouTube รู้ดีถึงเข้าข้าง YouTube Facebook เป็นพยานได้นะครับ ผมก็ได้โพสต์ไปนะครับ ผมก็บอกว่า ในวันที่1นะครับผมก็สงสัยตอนอวสานของดารายันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ search หาใน YouTube นะครับปรากฏว่าไม่มีนะครับผมก็เลย search หาใน Google นะครับ ปรากฏว่าผมโหลดมาจาก Google นะครับตอนอวสานดารายันนะครับ และก็ได้เอามาฟังนะครับ ฟ้าร้องได้ผมก็ได้โพสต์ไปครับวันที่1 เมษายนผมได้โหลดมาตอนเช้าฟังประมาณตอนสายๆตอนเที่ยงๆนะครับ ฟ้าร้องนั่นน่ากลัวมากไม่น่าเชื่อเลยกำลังดูละครดารายันตอนอวสานพอดีนี่เราเคยเป็นผีอาฆาตมัสสุรีแน่เลยผมโพสต์ไปนะครับ และผมได้ทำคลิปขึ้นนะครับ เหลือเชื่อมากเหลือเชื่อเหลือเกินกำลังดูตอนอวสานดารายันฟ้าร้องคลืนขึ้นมานะครับและฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ผมก็ได้ทำขึ้น2ตอนนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าเราคือพระนางมัสสุรีเราขอความช่วยเหลือมาเลเซียไม่ช่วยเลยเกิดภัยพิบัติกลับมาอีกครั้งพร้อมกับคำสาปฟ้าร้องดังขึ้น เมื่อเราดูตอนอวสานดารายันฝนตกมาอย่างหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ ตอนนี้ YouTube ที่ผมทำขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรจำได้ไหมจ๊ะ
นี่เป็น YouTube ที่ผมทำขึ้นนะครับ จะเห็นได้นะครับว่า YouTube จะให้ภาพกริดในมือนะครับให้เลือกมาเลือกนะครับ นก ดารายันจะถือกริดอยู่ในมือนะครับจะเห็นได้จากภาพนะครับ จะเห็นได้จากภาพนะครับ ความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่87นะครับ87นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ได้ ทีนี้นะครับ ผมก็จะให้ดู ดารายันตอนที่เกิดหมอกขาวขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ
ก็นะฮะ เห็นคนนี้ไหมฮะ
นี่นะครับสำหรับตอนที่17นะครับแล้วก็สำหรับตอนที่20นะครับที่ผมลงไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ จะเห็นภาพได้ว่าเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
พูดสิ ในภูวันตอบสิ ตอบอะไรสิจ๊ะ
ผมไม่รู้จักคุณนะฮะ คุณเป็นใครฮะ
จำได้ไหมจ๊ะในภูวัน
คุณใคร ถ้าผมอยู่ที่นี่ได้ไง
ภูวัน
ผมชื่อภูริ
พวกเลวที่ทำอะไรกับภูวันของฉัน จะทำให้นายจำฉันให้ได้ ในภูวันต้องจำฉันให้ได้ ต้องจำอดีตให้ได้ พวกแกต้องทำให้ภูวันจำฉันให้ได้
คุณไปตามภูริกับผมดีกว่า อะไรตามภูริกัน ไม่ไหวแล้วครับ ขึ้นไว้ก่อนดีกว่าแล้วคุณภูริจะทำยังไงแล้ว ไปตามภูริกันแล้ว
นี่มันบางส่วนนะครับของตอนที่20นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสมัยสงครามโลกนะครับ ผมโพสต์ไปวันที่1 เมษายนนะครับ นี่นะครับ ให้ไปดูละครเรื่องดารายานเอาเองนะครับ ในตอนที่17กับตอนที่20นะครับที่ผมโพสต์ไปนะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ไปในวันที่1 เมษายนนะครับ1 เมษายนและดูละครเรื่องดารายานตอนอวสานวันที่1 เมษายนนะครับ ปรากฏว่านะครับ วันที่2 เมษายนนะครับ คนงานรับซื้อของเก่านะครับแยกชิ้นส่วนระเบิดนะครับสมัยสงครามโลก เกิดระเบิดสนั่นนะครับ ตายสยองนะครับและตายมากขึ้น7 ศพนะครับและตายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และก่อนที่นะครับจะเกิดภัยพิบัติจะเกิดเหตุขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานะนะครับ ในวันที่ก่อนที่จะเกิดภัยพิบัตินะครับ ขออภัยนะครับช้าหน่อยนะครับ นี่ครับผมอัปเดตสถานะนะครับ คือผมฝันนะครับว่า ในวันที่2 เมษายนนะครับเวลา 9:29 น.จะเห็นได้ว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดนะครับ ผมฝันว่าโหเราฝันมหัศจรรย์เหลือเกินเราเป็นเทพีที่เราดวงอาทิตย์เมื่อถึงเวลาเราเหาะขึ้นลอยเหนือท้องฟ้าและตั้งท่าไล่ดำกับแผงแสงดวงอาทิตย์ มหัศจรรย์เหลือเกินว่ามีดาวหางไอซันนะครับถ้าหากใครดูความจริงโลกต้นของผมนี่นะครับจะรู้ว่าผมฝันเห็นสมเด็จพระเชษฐาธิราชนะครับตอนที่ท่านสวรรคต มีดาวหางฮันเลโคมาบอกว่าเป็นพระมหาอุปราชานะครับตอนที่ท่านประวัติตอนที่ท่านสวรรคตนะครับ คือมีดาวหางฮันเลโคจรเข้ามาใกล้โลกนะครับ ผมฝันเห็นท่านเพียงวันเดียวนะครับก่อนเมืองไทยออกข่าวก็มีเกิดดาวหางไอซันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อถึงเวลาเราจะกลับมารับรวมดวงอาทิตย์อีกครั้ง นึงหากรู้เรื่องของเราว่าจะรู้ว่าทำไมฝันอีกและเราส่องกระจกสะท้อนหน้าเสื้อผ้าเป็นอียิปต์ตุตันคาเมนนะครับหรือผีอามุน แล้วอีกเราสะท้อนภาพในกระจกที่เราส่องนะครับและฝันว่าตำรวจทำงานเป็นลูกโซ่ทั่วทั้งโลกมีโรงแรมบังหน้ามีการค้ายาเสพติด มีแผนผังการค้าประเวณีอย่างเป็นระบบตำรวจอยู่เบื้องหลังแต่ชาวบ้านมองไม่ออกกูฝันถึงกระบวนการค้ายาเสพติดถึงเพียงนี้ไม่เคยดูหนังต้องเป็นเรื่องจริงแน่เลยฝันอะไรได้ถึงเพียงนี้นะครับ ในวันที่2 เมษายนนะครับเวลา 9:29 น.นะครับสังเกตดูเวลานะครับ ซึ่งประวัติของอามุนนี่นะครับจะเหมือนกับเทพโอซิริสนะครับ คือต้องการทำให้เหมือนเทพโอซิริสนะครับซึ่งประวัติเทพโอซิริสนะครับก็คือว่าโดนเซตฉีกร่างแล้วเหวี่ยงไปทั่วแผ่นดินอียิปต์นะครับ และนะครับมาดูข่าวกันนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่1ช่อง7สีนะครับวันพุธที่2เมษายนวันนี้เกิดเหตุที่เรียกว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญขึ้นครับที่แยกลาดปลาเค้า72 มีคนงานรับซื้อของเก่าเนี่ยนะครับแยกชิ้นส่วนระเบิดเก่าสมัยสงครามโลก
จะเห็นได้ว่านะครับวันที่2 เมษายนนะครับ
ด้วยการใช้แก๊ส แล้วปรากฏว่าด้วยความที่ไม่รู้เท่าถึงการเนี่ยแหละครับระเบิดก็เกิดจุดชนวนแล้วระเบิดขึ้นมา
ก็มีผู้เสียชีวิตทันทีนั้น 5 คนนะคะ ส่วนบ้านเรือนที่อยู่ในรัศมี 200 เมตร ก็พังเสียหายยับเยินเลยค่ะ
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาเศษๆที่ผ่านมานี่เองนะครับระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในร้านรับซื้อของเก่าไม่มีเลขที่
จะเห็นได้ว่านะครับเกิดขึ้นเวลา 12 นาฬิกานะครับคือตอนเที่ยงนะครับก่อนผมโพสต์ความฝันนะครับ คือถ้าหากเปิดเผยข่าวนะครับ เราอยากจะให้เปิดเผยข่าวนะครับ เพราะผีสมัยสงครามโลกตื่น อาจจะเป็นเพราะว่านะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชินีเอาเนื้อมนุษย์มาให้เรากินนะครับ เอาน้ำอาบศพมาให้เราใช้นะครับ เอาขี้เถ้าคนตายมาให้เราใช้ เราผสมในน้ำให้เราใช้นะครับ ผีอาฆาตสมัยสงครามโลกก็เลยแก้แค้นแทนเรานะครับ เพราะเห็นว่าเรานะครับ บริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้ทำความผิดนะครับ ผีอาฆาตก็เลยล้างแค้นให้เรานะครับ ซึ่งเรานะครับก็อยากจะให้เปิดเผยข่าวนะครับ และขออพยพลี้ภัยยกโคตรนะครับ และเรียกร้องค่าเสียหายแต่ละประเทศที่ไปฟ้องร้องครับ